หากพูดถึงสินค้ามือสอง ใครๆก็ต้องอยากได้ของดี ราคาถูก รวมถึงความคงทนที่จะทำให้ใช้ไปได้นาน วันนี้เสื้อดิครับของเราจะพาทุกคนมาดูร้านร้านหนึ่งที่อยู่นนทบุรี และตอบโจทย์ทุกสิ่งที่พูดมา ร้านนี้มีชื่อว่า Stockhome Factory บางใหญ่ซิตี้ครับผม
ร้อน
แดดประเทศไทยนะ วันนี้
โคตรแดด
เราอยู่บางใหญ่ซิตี้นะครับ ทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราจะมาหาแหล่งเรียกว่าเป็นแบบร้านลับในบางใหญ่ซิตี้แล้วกันนะ
แหล่งช้อปปิ้ง
เออ เพราะว่ามันเป็นแนวแบบมือสองของดีนะ ที่จะเป็นแบบมาค้นหากันนะว่ามีอะไร
ใช่
คือเข้ามาในบางใหญ่ซิตี้ซอยหกอ่ะมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่เป็นแนวแบบเป็นของเก่าเป็นแบบของเสื้อเสื้อมือสองเกงมือสองเสื้อกั๊กเสื้อแจ็คเก็ตมีหมดอะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู
เออ คือมีหมดเลย
แล้วก็อยากให้เห็นว่ามันราคาประมาณเท่าไหร่นะ
อ่า นี่ไงบางใหญ่ซิตี้
กำเงินกันมาเยอะมากวันนี้บอกเลยคนละร้อย
คนละร้อย คนรวยๆอย่างเราอ่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีตั้งแต่ตามป้ายหลักพันหลักร้อยจนถึงหลักสิบ
เออ เรียกว่ามีมีแบรนด์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ส่วนแบบ เออ เออ
ใช่ไหม
มีเดินป่าด้วยมีอะไร
อ่า เข้าทางแล้ว
อยากเห็นแล้วตอนนี้เพราะว่า
อ่า
มีคนบอกว่าบางอันอ่ะสิบบาทเอง เออ
ใช่
ต้องรู้ต้องรู้นะครับ
คล้ายๆชั่งกิโลนะ แต่ว่าอย่างบางบางบางประเภทก็จะเป็นราคา
อ่า บางที่อาจจะเป็นชั่งกิโล
เออ
บางที่อาจจะตามป้าย บางที่อาจจะ
เออ
แล้วแต่ว่าแบบสามตัวเท่านี้สองตัวเท่านี้อะไรเงี้ย
อืม ขับรถมาเราก็มาหาที่จอดได้
ใช่ก็มันอยู่ซอยหกอ่ะคุณ search มา
อ่าแต่ถ้าเกิดว่ารถไฟฟ้าก็คุณเดินมาแป๊บเดียว
แป๊บเดียว ก็อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตนะครับทุกคน
อ๋อ เรียกได้ว่าคือถ้าแบบสวรรค์ของคนช้อปปิ้งเนี่ย ถ้าเกิดคนที่ชอบช้อปปิ้งหรือใส่ของมือสองที่เป็นแบรนด์เนม
อ่า
นะที่นี่จะตอบโจทย์เลย
มีทั้งแบรนด์เนมทั้งแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์อเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
ที่แต่ก่อนมันจะดังๆพวกเบสบอลอะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็เสื้อเสื้อวงก็มีเสื้อการ์ตูนก็มีนะ
มีมี ใช่ เห็นเขาว่าไม่ได้มีแค่เออ
แต่ว่า แล้วแต่รอบอ่ะเราเนี่ยวันนี้อย่างวันนี้มาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีล็อตอะไรมานะอันนี้ก็คือเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับตอนนี้ถึงหน้าร้านแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับไป
เออ ไม่รู้จะเจออะไร เออ ไป มาถึงแล้วครับผมนะ ชื่อร้านนะครับ ชื่อร้านว่า Stockhome Factory นะครับนะ ที่นี่คือแหล่งรวมแฟชั่นมือสอง
เอาละ
เออ เอาแล้วทำอะไรอยู่ช้อปปิ้งเหรอ
อ่า กำลังดูอยู่
อ๋อ คือเขามีตั้งแต่หน้าร้านเลยเหรอ
เขามีของแต่หน้าร้านเลย อันนี้อันนี้ราวยี่สิบบาท
มีอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ย ยี่สิบบาทแต่ว่าได้แบรนด์เลยนะ
จะเป็นแบบอย่างนี้ก็เป็นเสื้อแบบตามสภาพ
ดูดิ ดูดิทุกคน มันจะเป็นผ้าร่มใช่ปะเป็นผ้ากีฬาหน่อยใช่ไหม
แต่มัน เหมือนเสื้อบอลน่ะเหมือนเสื้อบอลน่ะก็คือแบบ
อ๋อ
กำลังหาเสื้อใส่ไปเตะบอลวันเสาร์นี้
นี่ทุกคน คือมี ยี่สิบ บาทเนี่ยก็ได้เสื้อหนึ่งตัวแล้วนะครับ เป็นแบรนด์ด้วยนะ นะ ต้องมาเลือกนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะมีแบบ
แล้วก็มันจะมีพวกเสื้อ
หลายๆแบรนด์เลย
ตรงเนี้ย
นี่นี่ตามดูตามดู นี่นะครับ
เป็นแนวอะไรวะเสื้อเชิ้ต
มันจะเป็นเหมือนเชิ้ตอะ
เออแต่ว่าข้างในเยอะมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในไหม
แต่ข้างในเยอะมากอันนี้แค่ด้านนอกนะทุกคนนะ
ข้างนอกก็ยี่สิบ
Stockhome Factory นะครับ
นะนี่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 ป้ายร้าน
นะบางใหญ่ซิตี้ นี่ป้ายร้าน นี่นะครับ
นี่เราเข้าไปในร้านกัน
ไปเข้าไปดูข้างในกัน ลุย นี่ก็คือบรรยากาศ
อืม
หน้าร้านเลยนะฮะเข้ามา นี่ นี่นะครับทุกคนคือบรรยากาศในร้านนะครับของเขาเนี่ยจะมีสามชั้นด้วยกันนะครับโดยจะมีชั้นล่างเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นหลายประเภทเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง
อืม
แต่เข้ามาโซนแรกเลยนะครับคุณจะเจอกับเสื้อยืดที่เป็นแบรนด์เนมนะครับเป็นมือสองนะมีทั้งเสื้อยืดฮาวายนะครับ โปโลนะฮะเชิ้ตนะฮะผ้ากีฬานะครับนะโซนสปอร์ตก็มีนะครับมีหลากหลายมากนะโดยที่แบบว่า ราคาเนี่ยเป็นมิตรมากๆนะครับอ่ะ นี่เลยนะเจอของตัวเองหรือยัง
เป็นมิตรแล้วฮะตอนนี้เป็นมิตรแล้ว
เป็นมิตรแล้วใช่ไหม
ก็มีเยอะจัดอะต้องเลือกมาดูนะฮะ
คือเขาเขาไม่ได้แบบว่าแบ่งแบบโซนอะไรเยอะที่แบบว่าอันนี้จะเป็นแบบแบรนด์เนมนี้อันนี้จะเป็น
จริง
outdoor หรือว่าจะเป็นแบบ counter brand อะไรพวกนี้
แต่มีแต่มีของดีมีเราต้องเดินดูด้วยกัน
แต่ของดีมีแน่นอนอะ
ไป
ดูนะ คือไล่ไปเนี่ยดูนะ นี่นะครับ อุ้ยเยอะเลยอะเลือกไม่ถูก <laughs> ตื่นตาตื่นตานะนี่แค่แบบ เปิดเข้ามาแล้วโดนเลยนะ นี่เห็นไหม นะบอกก่อนว่าเป็นมือสองนะครับส่วนราคาเนี่ยอย่างราวเนี้ย เห็นปะ เขาจะมีแบบอาจมีวงดนตรีด้วย Queen Queen ฮะ
อืม Queen เป็น Official Merch ตัวนี้
Official Merch นะครับผลิต
สามร้อยแปดสิบ
ใช่เห็นปะราคาราคาเขาก็จะแบบหลากหลายคืออย่างราวเนี้ยเขาจะบอกเลยว่าราคาตามป้ายเขาก็จะมีแท็กแบบนี้
ต้องโดนละตัวนี้
ตรงนี้สวย
สองสองร้อยแปดสิบ
และราคาคือแบบว่า ไม่ได้แพงนะฮะ
สวยมีหลังด้วย
หน้าหลังด้วย
ตายแล้วตายแล้ว
เอาตั้งแต่แรกโซนแรกก็โดนซะแล้วอย่างนี้จะเป็น t-shirt เนาะอย่างนี้จะเป็น t-shirt แล้วก็พอไล่ไปเนี่ย จะเป็น hood นะครับ hood เนี่ยก็จะมีหลากหลายแบรนด์นะ
เขาเรียกอะไรนะผ้าล่ม
เป็นผ้าล่มเป็นผ้าล่มแบรนด์เนมนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์กีฬา
สามร้อยแปดสิบ
ราคาก็กลางๆนะสามร้อย สี่ร้อยประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะเขาจะมีแบ่งเป็นหลายแบบหลายประเภทอะนะแบบ สภาพกลางสภาพดีนะก็เหมือนเกรด A เกรด B นั่นแหละ Nike ป้ายนี้ด้วย นะครับ
เป็นเสื้อนี่นะ เสื้อมาราธอนดูดิ เบอร์จริง
นะบาราทอนบาราทอน
โคตรเท่
สวยนะเอาจริงสวยมากอะโลโก้แบบเหลืองตัดดำราคาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเรียกว่ากำเงินมาเนี่ยคือได้หลายอย่างแน่นอน
เนี่ยแบรนด์เนมตัวนี้คืออาร์มานี่นะอาร์มานี่
อ่าอาร์มานี่นะครับแบรนด์เนมนะ โดนซะมั่ง นะครับเข้าทางเข้าทาง แล้วก็อันนี้คือสภาพที่บอกว่าเกรด A เลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันใหม่ใหม่เหมือนแบบคล้ายๆจะเป็นมือหนึ่งเลยด้วยซ้ำอ่ะ นะฮะ แปดร้อยแปดสิบบาทนะครับสภาพคือแบบไปมือหนึ่งแล้วอ่ะ
ดูแววตามัน <laughs> ดูแววตามัน
ก็คือคือชอบไปแล้วแหละ
ดูกล้องครับไปดูแววตามัน ถ้าใครติดตามช่องเรานะจะรู้อยู่ว่า
ใช่
คุณดุ๊บเนี่ยเขาชอบ
คือผมอ่ะ
แนวเดินป่านะเนี่ยโคลัมเบีย
ผมจะ love มากกับแบรนด์แบบอ่า outdoor หรือว่าเป็น out อ่าเขาเรียกว่าเป็น outerwear หรือแบบ
นี่
เกี่ยวกับเดินป่านะครับซึ่งราคาน่าคบหามาก
จาก ห้าร้อยจากห้าร้อยลดหนึ่งร้อยนะเหลือสี่ร้อย่
ใช น่าจะ
ผมว่ามันเหมาะกับคุณนะคุณลองสิ
<laughs> นะฮะ มันก็เหมาะกับผมแล้วแหละ ของแท้นะทุกคนใส่เล่นๆไม่มีอยู่จริงหรอก
อ่ะสำหรับสายหมวกนะมันยังมีโซนตรงเนี้ยแบบเยอะมาก เนี่ยซูพรีม
คือหมวกเนี่ยเป็นแบรนด์เนมนะครับ ราคาตามป้ายนะอันเนี้ย
ครับเรา ราคาตามป้ายก็คือเนี่ยดิกกี้ว่ะไม่ค่อยเจอเนี่ย
ราคาตามป้าย เฮ้ย Dickies มีไม่แพงด้วย
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเนี้ยอันนี้คือเราต้องรื้อนะครับบอกเลยว่าคลังสมบัติอุ้ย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 แฟนแฟนบอล แฟนคลับแฟนคลับ
เอาแล้วล่ะ
ฟิลล่าก็มีนะ
สองร้อยห้าสิบลิเวอร์พูล เอฟ ซี
อ้าวนี่ผมชอบเลย เห็นป่ะนี่
เอ้าไอ้เหี้ยหยิบใจตรงกันนะ
เออ
ไนกี้
ไม่ได้นัดกันด้วย
สามร้อยห้าสิบ
ใช่อันนี้สองร้อย แต่คือเราก็ไม่ค่อยได้เหมาะกับอะไรอย่างเงี้ยเราเหมาะกับอย่างงี้มากกว่าเนี่ย
มันจับสองรอบแล้วนะทุกคนนะ
<laughs> แล้วดูแท็กดิ มันคือแบบทุกอย่างยังอยู่ครบเลยอ่ะ detail อ่ะ มาอยู่กันอีกหนึ่งโซนที่ต้องบอกว่าเราไม่ใช่เฉพาะแค่แบบสายวินเทจที่จะมาซื้ออย่างเดียวนะครับที่นี่คือคนทำงานนะครับนักศึกษาหรือจะเป็นคนทั่วไปนะครับซื้อใส่ได้หมดเลยใส่ไปเรียนอ่ะสวยอ่ะอย่างเงี้ย
เออใส่ทำงานไป
ราคาคือ แบบดี
ชุดสุภาพ
ใช่
ร้อยแปดสิบนี้
หนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้น
นี่คือได้ อ่า Uniqlo
คุณยังได้ถึง Uniqlo เลยนะ
Uniqlo ร้อยแปดสิบไซส์ L
Uniqlo ร้อยแปดสิบอ่ะคิดดูดิเชิ้ตขาวใช่คือราคาเนี่ยคือ ซื้อไปใส่สบายๆเลยอ่ะคือกำเงินมาเนี่ยบอกเลยว่าได้หลายอย่างมากๆ
นี่แขนสั้นก็มี
ใช่ก็จะเป็นแบบ ที่เป็นเชิ้ตแขนสั้นนะฮะราคาคือเขาบอกว่า วันนี้นะนะวันนี้นะ
เนี่ย
ลด เชิ้ตชาย ลดจากป้าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หยิดเค เอาแล
ก็คืออ้ย่างสมมติว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเราก็จ่ายแค่เก้าสิบบาทนะเนี่ย
ว จริงปะ จริงปะเนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญที่นี่คือเราแอบบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเขาจะมี rate ราคาส่งด้วยนะคือเหมือนกับว่าเราซื้อหลายตัวใช่ไหมเราซื้อหลายตัวเนี่ยเขาก็จะมีแบบจำนวนกี่ตัวแล้วได้เป็นราคาส่ง
ยังไงยังไง
จำนวนเท่านี้ได้เป็นราคาเท่านี้จำนวนเท่านี้ได้เป็นราคาเท่านี้เนี่ยอันนี้คือของที่นี่นะครับ
อืม
Stockholm
อ่าเดี๋ยวเรา insert ป้ายให้ดูนะทุกคน
เฮ้ยมันหลากหลายมากอะแล้วราคาคือเขาให้เป็นแบบว่าถ้าราวนี้นะ คือราคาเท่ากันหมดเลยอะสายขับรถนะฮะฮาร์เลย์หรือแบบว่าขับเป็น biker หรือเป็นอะไรพวกนี้นะใส่อย่างเงี้ยสวยนะเหมาะมากอ่ะถ้าอันนี้จะเป็นโปโล
โอเค แบบว่า
ตอนนี้คือเริ่มหาใส่เหมือนกันแล้วนะมันจะเป็นแบบว่าใส่แบบเรียบร้อยอะ
จะสังเกตได้นะตอนนี้ไม่ค่อยมองกล้องนะมองแต่เสื้อ
อ่ะโปโลเนี่ย Ralph Lauren อย่างเงี้ย
Uniqlo
Uniqlo อ่ะ
คือย้ำอีกทีร้านนี้อยู่บางใหญ่ซิตี้ซอยหกนะฮะเดินเข้าเดินเข้าซอยมานะ
ซอยหก
เจอเลยมันชื่อร้านว่า Stockhome Factory นะฮะ
ถือว่า มันหลากหลายคือมาเดินเนี่ยจริงๆแล้วใช้เวลาเลือกนะครับ
อือฮึ
อย่างอย่างน้องเฮ้ยแชมเปี้ยนว่ะโปโลว่ะ
เอาเอาคุณคุณทำรายการต่อสิครับ
อ๋อโทษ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 อันนี้คือส่วนตัวอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยสวยสวยสวยแล้วผ้ามันเป็นผ้าเบาอ่ะงานป้ายแล้วมันเป็นผ้าที่เหมาะกับอากาศบ้านเรา
เฮ้ย ก็เรียกว่าพาทุกคนมาดู
ใช่เรียกว่ามันจะได้หลากหลาย
บางตัว บางตัวก็ดูราคาให้ด้วยนะแต่ถ้า
อืม
แบบอยากให้ดูโซนไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็มาได้นะครับ
เดี๋ยวมาลุยให้อีกครับเพราะว่าต้องมาช้อปปิ้งอยู่แล้ว
ในโซนเสื้อยืด
ใช
แบบว่าพวกเนี่ยพวก
่ อ่ะ
Ghostbuster
ดูฮะดูโลโก้เขาก่อน แอบดูราคาได้ไหม ร้อยแปดสิบ ทุกอย่างครบแท็กเถิกครบเลย ร้อยแปดสิบบาทโคคาโคล่าฮะ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยจะยังไม่เห็นพวกตะเข็บเดี่ยวอะไรเงี้ยส่วนมากก็เป็นเสื้อที่
ใช่ ผมเจออยู่นะ
ใช้สอยในยุคแบบ
นี่นี่ตัวนี้ฟรุตเข็บเดียว
เอ้ยนี่ไงน้อยแต่ว่ามี
มีแต่น้อยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
สีนี่มันสีข้าพเจ้าเลยนะ
สีข้าพเจ้าไซส์ข้าพเจ้าอีกแล้ว ไอเบนโดนตัวนี้แน่นอน
สองร้อยแปดสิบ
<laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแบรนด์กีฬาที่เป็น big logo งานป้ายด้วยนะฮะ ให้ดูให้ดู
น่าจะแบบ หลักร้อยไหม
เนี่ย ราคาร้อยกลาง
เออร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบ
ๆใช่ก็ประมาณ rate ๆประมาณนี้ ดูดิ ได้ big logo หมดเลยอ่ะ
ใครสายกีฬาชอบแน่
เนี่ย ใครที่เป็น สายกีฬานะลองมาลื้อดูนะครับเยอะมาก
อันนี้คือต้องบอกว่าเขาคัดสภาพแล้วสภาพดีมาก
คัดคัดมาแล้วคัดมาแล้ว
นะคือถ้าไม่ว่าจะเอาไปใส่หรือว่าจะเอาไปขายต่อเนี่ยมันก็ทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะ
ทำได้ทำได้สองอย่าง
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันครับ
ทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเราจบกันที่ t-shirt นะครับที่เป็นแบบคละสีนะครับและเขาก็ยังมีที่เป็นขาวล้วนด้วยที่เป็น t-shirt นะลองมาดู มันอลังการมากทุกคน ราคานี่เป็นมิตรแน่นอนอะไม่ได้สูงมากด้วย
ร้อยแปดสิบเลย
เห็นปะ
ส่วนมากหลักร้อยแปดสิบ
ตัวเลือกเยอะหลากหลายครับไอ้ big logo เนี่ยต้องโดนสักตัวนะดูแล้ว
ร้านนี้เนี่ยเปิดสิบโมงถึงประมาณสองทุ่มเลยนะ
อ่าเข้ามาช้อปปิ้งได้นะฮะ
คุณมาได้ทั้งกลางวันกลางคืน
น่ารักก็มีนะสาวๆก็มา ช้อปปิ้งได้น่ารักน่ารักนะ
ตามจริงอะที่รู้ๆกันอะผ้าขาวอะราคามันแพงอยู่แล้ว
ใช่เป็นเฉพาะทางด้วย
เอาจริงๆเลยนะว่า ยิ่งการ์ตูนขาวหรือว่าวงขาวก็จะยิ่งแพงแต่ร้านนี้เริ่มต้นที่หลักร้อย
อ่า เริ่มต้นที่หลักร้อยนิด
นิดๆแล้วคือ ผ้าใหม่สะอาด
ๆอ่ะนี่ ข้างหลังเขียนโตเกียวนะ นี่อันนี้เอาไปใส่งานเชงเม้ง
ก็ ถ้า พวก ผ้าขาวมันก็จะน่าจะมาจากแบบกระสอบผ้าขาวอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
อย่างที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ
ใช่
ดี
ชอบอันนี้
ชอบก็ซื้อครับ
ชอบก็ซื้อดิ <laughs> เออ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โหเถมาเวล อ่ะให้ทายสิครับว่าเป็นตัวละครที่อยู่ใน ภาพยนตร์เรื่องไหนนะลองทายกันมาคอมเมนต์กันมานะครับป้ายมาเวลนี่คือโซนผ้าขาวต้องบอกว่ามันเยอะจริงๆใช่คือมีทั้งบนและล่างเขาก็จะแบ่ง
ก็สองราวบนล่างนะ
นะครับแบ่งเฉลี่ยกันออกมาเราก็ต้องดูว่า เราถูกใจอันไหนนะ
นี่ตัวนี้
อ่ะอย่างนี้ก็ ป้ายไปแล้วไม่มีแล้ว
หน้าคน
ตากาโกะอ่ะเขาเขียนอะ
ร้อยแปดสิบนักร้องก็ไม่รู้นะ
ใครไม่รู้อ่ะ
ใครรู้จักก็คอมเมนต์มานะครับ
อ่าใครรู้จักสาวคนนี้บ้างคอมเมนต์ได้นะบางตัวต้องเอาไปเก็บงานนิดนึงเนาะอย่างที่บอกมือสองเราต้อง
ใช่
เอาไปดูแลต่อแล้วกันอย่างเงี้ย
นี่คือตะเข็บเดี่ยวนะ
ตะเข็บเดียว
วิธีดูตะเข็บเดี่ยวนะฮะอย่างที่เราเคยพูดไปในคลิปนะ
อ่า
เนี่ย เนี่ยตะเข็บเดี่ยวจะเป็นอย่างนี้เลย เดินเส้นเดียวนะใช่ไหม
ใช่โหมันเยอะมากเลยว่ะเมนแบบคือจะแบบจะเลือกจะอธิบายมันไม่ครบแน่ๆ
ของแท้ นี่ป้ายนี้ป้ายเนี่ยป้ายดิสนีย์คอมพานี
Disney Company ก็คือเป็นชื่อเก่าที่แบบว่า
เดียว เดียวเดียวทั้งตัวนี่เห็นไหมเดียวทั้งตัว ไม่เห็นตอกปีแต่ว่ามีตอกลิขสิทธิ์อยู่ตรงนี้ว่า Walt Disney Company เห็นไหม
Copyright ตัวใหญ่เนี่ยถึงว่าน่าจะเป็นงานเก่าด้วยแหละเนาะ
อืม
จะเป็นงานเก่าด้วยแหละ
ร้อยแปดสิบแต่ผมว่าตัวนี้ไปได้อีก
ใช่โดนซะมั่งไอ้ดุ๊ก
ผมจะเก็บไว้ให้ทุกคนนะครับ
โดนซะมั่ง ฮะดุ๊กเอ้ย
โดนอะไร อะไรอ่ะ
New Balance
เอ้า
หาไม่ได้อ่ะไม่มีขาย
เท่าไหร่ร้อยแปดสิบ
<laughs> ใช่ครับร้อยแปดสิบ
แล้วมันจะไปรออะไรล่ะครับ
แล้วมันจะไปรออะไรล่ะครับเนี่ย
ตอนนี้คนดูอะลุ้น
ตอนนี้อยู่ในแมสเนี่ย
คนดูอะลุ้นว่าใครแม่งจะเสียตังค์เยอะกัน
มาดูว่าผมกับมันใครเสียตังค์เยอะกว่ากัน
เสื้อยืดไปแล้ว เสื้อเชิ้ตคอปกไปแล้ว ตอนนี้คืออีกอย่างที่นำเสนอก็คือพวกที่เป็นผ้ากีฬานะครับ แล้วก็พวกแบบ
อืม
แบบไม่ว่าจะเป็นเบสบอลบาสเกตบอลอะไรเงี้ยมีหมดนะ
เดี๋ยวนี้ก็ได้รับความนิยมเพราะว่าหนึ่งเนาะบ้านเราเป็นเมืองร้อนแล้วการแต่งตัวเดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะ match นะในการแต่งตัวเนี่ยสามารถที่จะ match กับสีได้แล้วก็สามารถ match กับได้หลายแนวไม่ว่าจะเป็นขาสั้นขายาวนะครับ อย่างทรงเนี้ยใส่กับกางเกงสีเนี้ยอันเนี้ยก็ match ได้
ทรงอย่างแบด
ทรงอย่าง bad ในอย่างเงี้ยแนวเนี้ยกำลังมานะ แบบแต่งแบบเบสบอลอะแบบย้อนกลับไปยุคนั้นอะ
คือ เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นแฟชั่นไปแล้วทุกคนแนวเนี่ยผมว่าอันนี้เกิด
เอ้ยอันนี้เกิดแน่
เกิด ร้อยแปดสิบ
ใช่ร้อยแปดสิบเอง
ใจไม่แข็งอย่ามานะครับ
ใจไม่แข็งอ่ะบอกเลยว่าถ้าคนจิตอ่อนๆเนี่ย
<laughs>
มาถึงเนี่ย
แย่แน่
อาจจะจิตตกไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเงินหมดกลับบ้านอีกหนึ่งโซนเนี่ยซึ่งได้รับความนิยมมากๆเนี่ยคือผ้าร่มเนาะใส่ขับรถได้ใส่แบบแต่งตัวได้ถ่ายรูปได้นะครับ
ผม
ผ้าร่ม
ผมกำลังอึ้งราคาอยู่ กับตัวนี้
กับตัวนี้นะตอนนี้เรายังเราเราเห็นราคาแล้วแต่เรารู้สึกว่าให้ประเมินก่อนว่าเท่าไหร่นะครับ คือไซส์มันไซส์น่าจะ M นะ
มันเป็นแบบ free size
อ่าเป็น free size ซึ่งซึ่งซึ่งใส่ได้มันยืด
ซึ่ง ไม่คิดว่ามันจะราคาเนี่ย
แต่ราคาแบบอึ้งนะ
ร้อยแปดสิบ
หนึ่งแปดศูนย์นะ คือถ้าเกิดว่าไปทำราคาได้เนี่ยบางคนเอาไปทำราคาได้ คือเขาก็ จิบไป ใช่ไหมฮะ ฟิลล่าสวยจัด ฟิลล่ายู
มันมีความแบบวินเทจอยู่ในตัวนะบอกว่า
เอส วาย ทูเค ป่ะ
เออ
มันคือมันคือแบบว่า
อ่ามีอีกเยอะครับทุกคนติดตามมาเรื่อยๆนะครับ
ดูเรื่อยๆครับบอกว่าคลิปนี้ ยาวเฮ้ยใครเล่นทีมนี้บ้างอะคุณ
บาร์เซโลนา
บาซ่า อุ้ยสวย ยัง move on จากตัวนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเราเป็นคนที่ ดูแล้วดูหมดดูสุด
ไม่คืออยากได้ก็บอก
อยากได้ก็บอกเออสวยเอเลสเหรออัมโบอ่ะแม่น ดู texture เขาดิ สามารถที่จะมาคัด ไปทำต่อได้แบรนด์ outdoor นะสวย
อืม
ใส่แบบขึ้นเขาได้สวยมากแบรนด์ outdoor
เรียกว่ามีทั้งสองฝั่ง คือที่โชว์ให้ดูเนี่ยคือสภาพดีทุกตัวนะ
ยังไงนะแม่นเขาเขาแบบว่าคัดมาแล้วปะ
เหมือนเขาคัดมาแล้วอะว่าแบบ คัดสภาพอะนะทุกคนว่าแบบไม่รู้ไม่อะไรเงี้ย
ใช่
ส่วนพวกเปื้อนๆอะไรเงี้ยถ้าถ้าเจอก็คือคุณก็ไปซักนะมันเป็นมือสองอะ
มันเล็ก มันเล็กน้อยอ่ะ
เออมันมันต้องมันเจอได้อยู่แล้วบางทีเนาะ
ใช่มีโอกาสเจอได้อยู่แล้วครับของมือสอง
ขอแค่สภาพมันไม่ได้แบบเยินอะอันนี้คือไม่เยินเลยแต่ละตัว
อืมเฮ้ยน่าคบหามากเลยเพราะว่า
ครับ สภาพดี
ราคามันแบบว่า อึ้งอยู่นะบางตัว
มันจึ้งไหมมันจึ้ง
เออมันจึ้งว่ะใช้ศัพท์นี่แบบศัพท์เก่าหน่อย
นะครับ
อันนี้กุริโกะเหรอ เฮ้ยป๊อกกี้นะ
เออบริษัท
กูริโก้นะ ขนมอะ
อย่างเฟี้ยว
Converse วาเมนคลาสสิก
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
แทบแทบจะร้อยแปดสิบทุกตัว ถ้าไม่แบบโหดโดดโดดจริงๆอะนะ
เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ มันแทบจะเป็นราคาแบบเหมือนราคาส่งอะราคากลางอะ
ราคากลางเออราคาเริ่มต้น
เอาไปทำแบบได้อีกอะ
อ่ะนอกจากว่าเป็นพวก ลำลองต่างๆแล้วนะ อันนี้ก็เป็นสูทกับ blazer นะฮะ มี เยอะมาก มันมันไม่ได้เป็นแบบสูทเก่าๆขนาดนั้น มันก็เป็นแบบ สูทแนวแบบ formal แล้วก็ใครที่แต่งตัวแนววินเทจเงี้ย ชอบแน่ คือผมเห็นแล้วก็ มีหลายตัวที่โดนนะ มันดูเป็นวัยรุ่นอะสูทวัยรุ่นอะนึกออกปะ ดูดิ ราคาก็หลักร้อยอ่ะสี่ร้อยแปดสิบตัวนี้นะฮะ มีทั้งทางการกึ่งทางการ เนี่ย เห็นไหมเรียกว่ามีทุกแบบ มาที่นี่ก็คือได้ชุดเป็นเซตอะ อ่างานญาติผู้ใหญ่ แต่ชอบชอบตัวนี้มากเลย
สีดีนะ
สีดีเลย ใส่กับเสื้อขาว คุณว่ามันจบแค่เสื้อไหม
นั่นน่ะสิ
ผมบอกเลยว่าไม่
ไม่
เมื่อกี้ไม่ถึงครึ่งร้านเลยฮะ ตอนนี้เราอยู่โซนกางเกง
ได้
มีทั้งขาสั้นขายาว
จะไปหาที่เปิดรายการดีๆอ่ะทุกคน นอกเหนือจากที่เป็นเสื้อผ้ากีฬาหรือ t-shirt ต่างๆแล้วนะครับโซนด้านหลังของร้านเลยชั้นล่างเนี่ยจะเป็นกางเกงที่เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าใส่ทำงานได้นะครับแล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวันเป็น everyday look ได้มีทั้งที่เป็นขาสั้นและขายาวนะครับเนื้อผ้าจะแตกต่างกันออกไปเขาจะมีไซส์บอกเนาะเขาจะมีไซส์บอกว่าแบบเอออันนี้เอวเท่าไหร่อันนี้จะเป็นขนาด เท่าไหร่ S M L X L นะครับ
เอลสามห้าราคาสองร้อย
เนี่ยราคามันจะประมาณนี้ถ้าเป็นกางเกงนะ
มีทุกแนว
แล้วก็ แบรนด์เนมนะ มีนะครับแต่ต้องตาดีๆเลยนะครับและต้องไวที่สำคัญนะต้องบอกก่อนนะว่าต้องไว
มัน คุมทรัพย์คุมทรัพย์
คุมทรัพย์อะมันต้องไว
กางเกงแบบ
ใช
ใส่
่
ยีนหรือว่ากางเกงทำงานเกงลำลองมีหมดอะ
มีหมดเลยที่จะเป็นแบบเฮ้ยอันนี้แบรนด์อะไรนะเป็นที่ที่เป็นตาตาไก่อะ
เนี่ยอ่านไม่ออก
นะมันอ่านว่ามันคือแบรนด์อะไรอะ
แบรนด์ตาไก่มีรองเท้าด้วย
Le Coq Sportif
เย่เย่
<laughs> เย่เย่ แบรนด์ดังแบรนด์ดัง แต่เอวไม่ได้เอวแบบอันนี้มันสามหกสามแปดแล้วอะ มันต้องหาสามสองที่เป็นของเราอ่ะ นะถ้าเป็นโซนนี้เลยเนี่ยจะบอกว่ามันเป็น cargo ใช่ไหมมันคือเป็นกางเกงที่มีกระเป๋าด้านข้างนะฮะ
นะ เออ เนี่ย
แล้วเนื้อผ้าจะมีหลากหลายประเภท
ยูนิโค
Uniqlo นะครับ ดีไม่ดีเนี่ยมีแบบ Dickies อะไรด้วยนะเนี่ย
Uniqlo สามร้อยแปดสิบ
ใช่ ด้วยความที่เป็นกางเกงอ่ะมันเป็นเนื้อผ้าอ่อนอ่อนผ้ามันสุมันหนักเนาะมันเยอะนะครับราคามันก็อาจจะแบบขึ้นมานิดนึงจากเสื้อ
ซาร่า สองร้อยอย่างที่บอกมาได้มาที่เนี่ยได้ครบเซต
ใช่นี่ผมชอบอันนี้นี่ <laughs> ชอบนี่ ไป match ได้ match กับเสื้อนะฮะเสื้อสีขาวแบบ oversize อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นแบบแต่งถุงเท้ารองเท้าที่แบบ match สีได้ด้วยนะเรายังเรายังแบบมา แบบเขาเรียกเลือกลองนะให้มันเข้ากับตัวเราได้ผิวเราได้
อ่า
นี่คือแหล่งกางเกงนะ
อ่า
หลากหลายลวดลายนะข้างบนลองดูว่า หลากหลายนะครับหลากหลาย
เนี่ยหล่อๆเลยเนี่ยใส่เนี่ยหล่อ
นี่
ๆหล่อๆเลย
เรียบหรูผู้ดีเนาะเป็นแบ้บลายขวางตรงลงมาหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนใหญ่ก็เนี่ยราคาเนี้ย
โอ ร้อยแปดสิบ ราคานี้นะส่วนใหญ่
เออเออแต่ตั้งแต่เดินมาแต่รู้สึกว่าผ้ามันไม่ได้แบบว่า
คัดสภาพมาแหละ โคตรวินเทจเลยโหถ้าใส่ได้ซื้อแล้วเนี่ย
อืมต้องแบบทรงไหนวะแนวไหนวะเนี่ยต้องแต่งเป็นไงวะ
ใส่ไม่ได้ เป็น formal หน่อย
อืม
ใส่
รองเท้าหนังสีน้ำตาลเข้มตัดได้
อืม
มันเลือกทุกตัวมันมันจะมันยากมากเลยนะ
แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นพวกเสื้อผู้หญิงอะไรเงี้ยนิดหน่อยโชว์สักสองสามตัวก็ได้
แต่ว่าลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ตรงเนี้ย
อ่า ก็สำหรับคุณผู้หญิงก็มาได้นะฮะเราก็ดูดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ชุดทำงานครับ อืมอย่างถ้าเป็นออฟฟิศเนาะ
อันนี้ เหลือร้อยเดียว
อ่าเนี่ยเหลือร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ชุดอย่างเงี้ยก็มีนะครับแต่งเป็นชุดเซ็ตชุดเดรสที่ใส่ออกงานหรือใส่ทำงานในออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับตาม
นี่ เออนะสาว
บริษัทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ได้เข้มงวดมากเนี่ยแต่งแบบสบายๆแล้วราคาสบายกระเป๋าด้วย
สาวออฟฟิศ หลักร้อย สาวออฟฟิศ
ชาวออฟฟิศชาวออฟฟิศ อ่า official
ก็โซนผู้หญิงนะมาดูกันได้
โอ้ยร้อยแปดสิบแล้วลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคิดดูเป็นชุดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะทรงอะไรนะ
ทรงอย่างแบด
เอี้ยมเหรอทรงทรงอย่างแบบเอี้ยมเอี้ยมนะครับ เข้าไปดูอัปเดตของร้านเขาได้นะครับนะเพจเขานะครับนะ Stockhome Factory อ่ะนี่ นี่นะฮะขึ้นละโลโก้ ไหนวะ <laughs> นั่นแหละฮะตามได้เพราะว่าเขาจะมีอัปเดตในแต่ละวันเนี่ยว่า วันนี้อะไรเข้าหรืออะไรเข้านะครับพวก
พวกโปรโมชั่นอะไรเงี้ยอืม
โปรโมชั่นเข้าอะไรเงี้ยนะคนที่จ้องจะช้อปปิ้งราคาแบบสวยๆนะก็ต้องดูอัปเดตนะครับว่าของดีๆของแบบจะลงวันไหนติดตามได้จากเพจที่ขึ้นไว้
เดี๋ยวเราไปกันต่อเห็นว่ามีพวกหมวกแล้วก็กระเป๋าด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ไปต่อ
แต่หมวกสวยจริงเหมาะกับมึงอะ
เออเอาไงดีวะ
ไม่เอากูเอานะ
มันก็ติดใจอยู่ราคาดีคือแบบราคานี่คนเอากลับบ้านนะ
เอาไม่เชื่อถามถามตากล้องก็ได้ว่าหมวกแม่งเข้าใช่ป่ะ
เออน่าโดนปะมันสวยปะ
เข้าป่ะเออเห็นไหมเนี่ย ไม่เอากูเอานะ
กางเกงก็อยากได้หมวกก็อยากได้เอาไงดีวะ
ของมันต้องมี
เออ
<laughs> นี่เดี๋ยวพาไปดูโซนหมวกมีอีกมีอีก
มีแสนหมดแสนนั่นน่ะเดิน
คุณจะได้พบเจอไหมเนี่ยหมวกมิวอะ
คือหายากแล้วไม่มีแล้ว
โปเกมอนอะของแท้ห้าร้อยตัวเนี้ย ชิคาโกบูอะ
ใช่คือคือมันเป็นแบบทั้งเป็นกีฬาก็มีเนาะแล้วก็ที่เป็นสเก็ตก็มีอย่างเงี้ย
ใครสายหมวกนะที่เนี่ยเขาจะมีหมวกหลายๆแบรนด์
นะฮะ มีหมวกหลากหลายแบรนด์มากๆคือมันเยอะนะทุกคนแต่อันเนี้ยน่าจะคัดเป็นแบบอันนี้มาแล้วเนาะ
เออ
เอออย่างเงี้ยที่เป็นลิขสิทธิ์แท้แบบเนี้ย
เออ
ไอ้อย่างงี้ไม่นี่ก็ห้าร้อยนะมันก็ต้องสมควรแก่แก่ของที่มีแล้วกันเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์แท้
ห้าร้อย เขาเรียกว่าคนถ้าถ้าคนเล่นอาจจะรู้กันว่านี่ก็คือราคาที่แบบโอเค
ใช่
อ่าถัดจากเมื่อกี้อาจจะเป็นหมวกแนวแบบกีฬาสปอร์ตหน่อยแต่ตรงนี้จะเป็นแนวแบบเดินป่าออกข้างนอก
อืม อืม
outdoor ไม่ว่าจะเป็น North Face
The not the not
Montbell นะคะแล้วก็อีกมากมายนะ ก็จริงๆราคาประมาณสี่ห้าร้อย
โดยโดยประมาณอยู่แล้วใช่แต่ว่าซึ่งมันถูกกว่าในห้างแน่นอนอ่ะ
ไม่แพงมาก ถ้าคุณไปซื้อมือหนึ่งก็มีพันมีพันอยู่ปะ
มือหนึ่งมันมือหนึ่งมันมันไม่ทะไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
เป็นพันอยู่เนาะ
หลักพันฮะ นี่โคลัมเบียตัวนี้สวย
อ๋อนี่โคลัมเบีย
ใช่หลังมันเป็นเห็นว่าตรงตรงกาวด้านหลังอะ อย่างสวยแม่น
ห้าร้อย
ใช่ไอตัวนั้นอะไอตัวนั้นน่าโดน น่าโดนสุดเลย
ฮึมันพูดอีกแล้วครับท่านผู้ชม
พูดอีกแล้วพูดอีกแล้ว Timberland ทุกคน สวยมาก
อันนี้สวยจริง
ก็น่าจะรู้นะในในในช็อปมาเท่าไหร่นะครับเนี่ยก็คือบางส่วนนะฮะ บางส่วนจริงๆหมวกมีเยอะกว่านี้
เยอะ เนี่ย กางเกงยีนก็มีนะใครใส่ยีนก็ดูเอายกให้ดูสักตัวสองตัวนะยีน
อ่าได้ จริงๆแบรนด์พวกนี้ไม่ค่อยได้รู้จักเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ใส่
ใช่ พอวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นก็เลยแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่บอกว่าเออมันเยอะ
อืม อาจจะอย่างเงี้ยได้ อ่าอย่างเงี้ยได้เดี๋ยวหยิบให้ดูก็ได้อ่ะอย่างตัวนี้รีวายอ่ะรู้จักอย่างงี้
ก็ใครที่รู้สึกว่าเลือกจนถูกชะตาแล้วอยากลองนี่ก็มีห้องลอง
คือถ้าอยากลองถ้าเกิดว่าชอบจริงๆแล้วก็ประมาณแล้วว่าใส่ได้นะครับ
เดี๋ยวผมให้ดูห้องลองวันนี้
เดี๋ยวพาเข้าไปชมไป
เดี๋ยวผมจำลองให้ดูของกางเกงสักตัวของกางเกงสักตัว
อ่าได้
ห้องลองน่ารักมากนี่โอ้โหนะ นี่ในกระจกก็จะเห็นเลยนะครับ อ่าจะมีโซนที่แบบ ให้นั่งถ่ายรูปเล่นได้ดูชั้นหนึ่งประมาณนี้ชั้นหนึ่งประมาณนี้
เนี่ยนี่คือชั้นหนึ่งนี่คือหนึ่งชั้นนะนี่คือแบบ
ซึ่ง <laughs> มันมีอีก
มีข้างบนอีกนะ
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนตามมา